สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆ รับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Pick a card หัวข้อเรื่อง ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปี คุณจะมีรักดีๆเข้ามาไหม คลิปเป็น timeless ไม่ว่าคุณจะฟังวันไหนเดือนไหนก็ตาม คำทำนายหมายถึงตั้งแต่วันที่คุณชมคลิปนี้จนถึงสิ้นปีนั้นๆ สำหรับวันนี้แม่หมอมีไพ่สองกองให้เพื่อนๆเลือก กองที่หนึ่ง ใช้ไพ่ชุด The Elemental Wisdom Tarot และกองที่สอง Tarot of My Critical Moments หนึ่ง และสอง จะเสริมพลังงานคำทำนายด้วยไพ่ Oracle สำรับเดียวกันคือ Greenwich Oracle ทั้งกองที่หนึ่งและกองที่สอง คำทำนายสำหรับ Pick a card ไม่เปิดธาตุราศี ใครก็ตามที่เข้ามาฟังคลิปนี้ คุณคือผู้เลือกคำทำนายด้วยตัวคุณเอง แม่หมอจะใส่ Time Stamp เวลาเริ่มต้นในคำทำนายของไพ่แต่ละกองเอาไว้ให้ใต้คลิป แม่หมอจะให้เวลา ห้า วินาที ให้เพื่อนๆหลับตานึกถึงหัวข้อในวันนี้ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปี คุณจะมีรักดีๆเข้ามาไหม ลืมตาขึ้นมาไพ่กองไหนสะดุดตาสะดุดใจเป็นอันดับแรกให้คุณเลือกไพ่กองนั้น หากดูไม่ทัน ให้กดหยุดคลิปเอาไว้ก่อน Pick a card ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปี คุณจะมีรักดีๆเข้ามาไหม คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง Death พลังงานที่จะสิ้นสุดการรอคอย สิ้นสุดความทุกข์ใจใดๆ จะเกิดขึ้นในช่วงสิ้นปี ฉะนั้นไพ่ตอบชัดเจนนะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปี ความรักดีๆจะยังไม่เข้ามา เพราะว่าสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ย เพิ่งจะได้รับการตัดสินใจ หรือการจบสิ้นในความคลาคาซังจบสิ้นซึ่งปัญหาจากอีกฝ่ายหนึ่ง เขาจะตัดสินใจได้ จะรู้สึกตัวจะคิดได้ตอนช่วงสิ้นปี ความรักดีๆจึงยังจะเข้ามาไม่ทัน คำทำนายของไพ่กองที่หนึ่ง กรณีแรกเป็นพลังงานคนโสด โสดมานานมากๆ โสดมานานจนเลิกรอคอย เลิกมองหาเลิกคาดหวัง สิ้นสุดและเลิกรอ มีก็มี ไม่มีก็ไม่มี ตามใจแล้วใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้ดี อยู่กับตัวเองมีความสุขได้ กับพลังงานที่สอง เป็นใครคนหนึ่งที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณมานาน แต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือเลิกกันไปแล้ว หรือมีปัญหาทะเลาะขัดแย้งแล้วนิ่งห่างเหินห่างไกลกันไป ความรู้สึกเหมือนกับว่าคงจบกันไปแล้ว คงได้เลิกกันจริงๆแล้วในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใด ทุกอย่างจะได้เคลียร์ชัดเจน ภายในสิ้นปีนี้ปัญหาทุกอย่างจะจบ หรือความรู้สึกของคุณน่ะที่เป็นคนโสดที่รู้สึกว่าจบละไม่อยากรอคอย จะเป็นจุดเริ่มต้นหลังจากที่ผ่านสิ้นปีไปนะถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นใหม่ Eight of Wands ความรักดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนนะในไพ่ใบนี้แปดไม้เท้าด้านหลังเนี่ยมีไพ่ The Sun ที่เป็นความหมายซ้อนอยู่ พระอาทิตย์ส่องแสงแสงสว่างแห่งความรักที่สุขสมหวังจะเกิดขึ้น แต่ไม่ทันน่ะ สิ้นปีไม่ทันต้องรอคอย ความรักดีๆนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เข้ามาแบบที่พุ่งทะยานความสัมพันธ์อย่างมากนะดูไม้เท้าในสำรับนี้ มีดอกกุหลาบสีชมพูด้วย เข้ามาแบบจีบชัดเจน รักโรแมนติกเลยนะเข้ามาอ่อนหวานอ่อนโยน ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำหัวใจ The Fool ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีก็อยู่แบบอิสระโสดไปก่อนนะจ๊ะ ถึงแม้จะยังไม่ทันนะ แต่ความรักดีๆมีแน่นอน ขอเพียงคุณเชื่อมั่นว่าจักรวาลจะจัดสรรใครคนหนึ่งให้เข้ามาในเวลาที่เหมาะสม อีกความหมายของไพ่ใบนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากบอกคุณว่าใช้ชีวิตโสดให้มีความสุขเถิด เดี๋ยวถึงเวลาเมื่อความรักดีๆเข้ามา อิสรภาพแบบนี้จะหาไม่ได้แล้วนะ จะมีใครคนหนึ่งมายืนเคียงข้างคุณ ติดคุณเป็นปาท่องโก๋เลยนะ และเข้ามาด้วยความรักที่ซื่อสัตย์ด้วย คุณจะสิ้นสุดความโสด สิ้นสุดการใช้ชีวิตอิสรภาพลำพัง ใครคนนี้จะเข้ามา พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อย่างที่เป็นลำดับขั้นตอน เพราะไพ่ The Fool เนี่ยความหมายคือเลขศูนย์ เริ่มต้นกันใหม่เลย เป็นพลังงานที่เรียนรู้กันไป นะตั้งแต่ศูนย์ แล้วก็ไล่ลำดับความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์อย่างเป็นลำดับขั้นตอน จนสามารถเป็นคู่รักคู่แฟน เป็นคู่สามีภรรยากันได้ Three of Wands ใครคนนี้เป็นคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณจากการพูดคุย ติดต่อสื่อสาร ก่อนที่จะเจอตัวจริงกัน มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนไกล คุยกันผ่านโลกออนไลน์ ผ่านสื่อโซเชียล ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ หรือเป็นพลังงานของคนที่มาจากสายงาน ได้พูดคุยติดต่อสื่อสารผ่านทางโทรศัพท์ ผ่านทางอีเมล ยังไม่เคยเจอตัวจริงกัน นะ แต่เกิดเป็นความรู้สึกประทับใจ มีแรงดึงดูดเสน่หา อย่างที่แปลกประหลาดใจว่าทำไมอยากคุยกับคนนี้อีก ว่าทำไมถึงคิดถึงคนนี้ขึ้นมา นั่นจะเป็นพลังงานความรักดีๆในรูปแบบนี้ The Empress คุ้มค่ามากๆนะกับการรอคอย ถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาไม่ทันสิ้นปีนี้ แต่เมื่อเขาเข้ามาแล้ว เตรียมตัวรับความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอย่างมาก เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแบบจริงใจและจริงจัง จะให้เกียรติคุณ จะให้ค่าให้เวลา หรือบางคนนะจะเจอคนที่มีความมั่งคั่ง เขาจะเปย์คุณ เขาจะอุปถัมภ์เลี้ยงดูคุณเป็นอย่างดี จะให้คุณเป็นภรรยาของเขา ให้คุณเป็นแม่ของลูกเขา เขาวางตำแหน่งคุณเอาไว้สูงที่สุดเลย นั่นคือการเป็นครอบครัวกับเขา ใครคนนี้ เขามองคุณเลิศเลอ perfect เห็นค่าคุณมากๆ ตัวของคุณจะได้รับแต่สิ่งที่ดีจากเขา ตั้งแต่การพูดคุยกัน ตั้งแต่การพัฒนาความสัมพันธ์ ตลอดเวลาที่ใครคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะรู้สึกเลยว่า คนคนนี้แหละเป็นคู่แท้ของคุณ และคุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่โชคดีมากที่สุดในโลก เพราะเขาจะทำให้ใครๆ ต่างอิจฉาในตัวคุณ ที่คุณได้รับความรักที่มากมายและชัดเจนจากเขา Ten of Wands ใครคนนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณ หลังจากที่ กรณีที่หนึ่ง คุณเพิ่งอกหักเสียใจ คุณเพิ่งเลิกลากับใครสักคนหนึ่งไป หรือวันที่คุณรู้สึกเหงามากๆ ทุกข์ใจมากๆเลย กับความรักในอดีตที่ไม่สมหวัง กรณีที่สอง เขาเข้ามาในวันที่คุณ อยู่ด้วยตัวเองได้ดี ปล่อยวางแล้ว แล้วก็คิดแล้วว่าคงไม่มีคู่แล้วอะชีวิตเนี้ย วันที่คุณไม่คาดหวัง วันที่คุณคิดว่าดวงชะตานี้คงจะไม่มีใครมาเคียงข้าง เขาจะเข้ามาในวันนั้น กรณีที่สาม เขาจะเข้ามาในวันที่ตัวคุณน่ะมีปัญหาชีวิตอย่างหนัก ใครคนนี้แหละ เขาจะเข้ามาเป็นตัวละครสำคัญที่ช่วยเหลือคุณให้หลุดพ้นจากความทุกข์นี้ คุณอาจมีปัญหาเรื่องการเงินอย่างหนัก คุณอาจจะกำลังตกงานอยู่ คุณอาจจะกำลังรู้สึกทุกข์ท้อกับชีวิต ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน ทะเลาะกับญาติพี่น้องที่บ้าน คือหัวใจคุณน่ะห่อเหี่ยว เศร้าหมอง เขาเข้ามาในเวลานั้นนะ เหมือนแสงสว่างที่นำทางนำพาให้หัวใจคุณมีความสุข เข้ามาเติมเต็มความหวังความฝันในความรักที่ดีให้กับคุณ The Chariot พลังงานใครคนนี้เป็นคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ ความห่างไกลไม่ใช่อุปสรรค ไม่มีผลใดๆกับความรักที่มั่นคงจริงจังของใครคนนี้ เขาจะเดินทางมาหาคุณแน่นอน เมื่อได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกันมาณขณะเวลาหนึ่งที่เขามั่นใจแล้ว ว่าคุณน่ะรักเขาว่าเราใจตรงกัน เขาจะมาพัฒนาความสัมพันธ์นะมาทำทุกอย่างให้ชัดเจน หรือมาคุยกับคุณน่ะเรื่องการเปลี่ยนแปลงชีวิต เรื่องการเดินทางท่องเที่ยวไปในประเทศของเขา หรือหมายถึงการยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในประเทศไปอยู่ในจังหวัดของเขา โอ้ พลังงานที่ดีมากๆเลย ถึงแม้เขาจะเข้ามาไม่ทันสิ้นปีนี้ก็ไม่เป็นไร นะสายรุ้งพาดผ่าน ดวงอาทิตย์ พลังงานความรักแท้ คู่แท้คู่บุญบารมี คู่แท้ที่เป็นดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริง เขาจะเข้ามาเป็นคู่สามี คู่ภรรยา มาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์ คุณจะมีความสุขมากๆ เมื่อใครคนนี้เข้ามา ความรักที่ดีมากที่สุด ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักครั้งสุดท้ายของคุณ จะอยู่เคียงข้างกับคุณจนวันสุดท้ายของชีวิต มีเกณฑ์อย่างมากนะที่ใครคนนี้เข้ามา จะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว The Hermit อาจต้องรอคอย อาจต้องเหงาหัวใจไปบ้าง แต่ให้เชื่อมั่นเถิดว่าจักรวาลจะจัดสรรเวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณและเขา เมื่อใครคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เปรียบเหมือนแสงสว่าง ที่นำพาความสุข ความหวัง นำพาโอกาสที่ดีหลายสิ่งหลายอย่างให้ชีวิตของคุณ คุณจะมีความสุขทางใจ คุณจะมีความสุขทางกาย รวมถึงความรู้สึกสุขสบาย ในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง การจับจ่ายใช้สอยทุกอย่างได้ตามใจอย่างไม่มีเงื่อนไข ใครคนนี้แหละ ที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงจากความนิ่งเงียบนิ่งเฉย ขาดความรักขาดคนรัก ให้กลายเป็นมีความหวังและแสงสว่างอิ่มฟูในหัวใจ The Magician อ่าพลังงานของไพ่กองที่หนึ่ง มีใครไหมได้ไปอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บนบานศาลกล่าวขอคู่แท้ที่ดี ขอคู่รักที่ดี คู่รักคนนี้มาจากคำร้องขอ มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้คุณ เป็นคู่ที่เหมาะสมคู่ควรบุญศีลเสมอกัน ใครคนนี้จะเข้ามาพร้อมกับความรักที่สมบูรณ์และการเงินที่มั่งคั่ง เป็นคนที่รอบรู้สติปัญญาดี หน้าที่การงานของเขา กรณีที่หนึ่ง ทำงานเป็นผู้บริหารระดับสูง มีลูกน้องบริวารใต้อานัตจำนวนมาก ต้องมีอำนาจการตัดสินใจที่สำคัญสูงสุดในหลายๆเรื่อง กรณีที่สอง ใครคนนี้ทำอาชีพที่ต้องใช้ความคิด ความรู้ความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะทาง ในเรื่องของตัวเลขหรือภาษาก็ได้ เช่น เป็นแพทย์ เภสัชกร วิศวกร นะ หรือว่านักธุรกิจลงทุนในเงิน ที่ต้องมีความรู้เฉพาะด้านในการคิดวิเคราะห์ตัวเลข กราฟ หรือเป็นผู้รอบรู้สิ่งต่างๆมากมายในโลกนี้ เพื่อจะใช้ข่าวสารเหล่านั้นในการตัดสินใจเส้นทางอาชีพของตัวเขาเอง อ่ะ ต่อไปแม่หมอจะเปิดไพ่ Oracle เพิ่มเติมให้นะคะ Abundance ความรักที่ดีที่สุดมาพร้อมกับความอุดมสมบูรณ์ คุณจะสุขสบายมากๆ มีเกณฑ์ที่ความรักดีๆ คู่แท้คนนี้เป็นคนที่มั่งคั่งมั่งมีร่ำรวยมากนะ Abundance เกิดขึ้นพร้อมกับสิบถ้วย ความรักที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจ เข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณ คุณจะมีความสุขมากเลยนะ เมื่อใครคนนี้เข้ามา รอหน่อยเถิดถึงแม้จะไม่ทันสิ้นปี แต่ก็คุ้มค่ามากจริงๆ Transition การเปลี่ยนแปลง เมื่อความรักดีๆนี้เข้ามาในชีวิตคุณ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ ให้เป็นไปในทางที่ดีมากขึ้น คุณจะได้รับความรักที่ยุติธรรมเท่าเทียม คุณจะได้รับความชัดเจน นะ ใครคนนี้จะยกย่องให้เกียรติและเคารพคุณ จะพาคุณไปเปิดตัวกับทุกคนในสื่อโซเชียลและชีวิตจริง คุณจะมีตัวตน คุณจะได้เคียงข้างครองคู่กับเขา หากใครโสดมายาวนาน หรือมีแต่ความรักที่ไม่สมหวังมาทั้งชีวิต ใครคนนี้แหละจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตคุณให้สุขสมหวังได้ Productivity ความงอกงามหรือผลผลิต สิ่งใดก็ตามที่เป็นผลบุญ ความดีที่คุณเคยทำ ใครคนนี้เป็นของขวัญ เป็นรางวัล ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้คุณ คุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะเรื่องการเงินที่มั่งคั่ง ฟักทองเนี่ยเปรียบเหมือนความร่ำรวย ความสุขสบาย ใครคนนี้เขาจะเข้ามาสร้างความรักภายใต้ความดีงาม ให้งอกงามภายในหัวใจของคุณ อีกความหมายมีเกณฑ์อย่างมากนะ ที่ใครคนนี้จะเป็นคู่ชีวิตที่คุณมีลูกมีเต้ากับเขา มีเกณฑ์จะตั้งครรภ์กับเขา ท้องกับเขา นะ คุณจะเป็นภรรยาเขาเป็นสามีของเขา จะมีผลผลิตคือลูกที่ดี ลูกที่น่ารักร่วมกัน Memory และใครคนนี้แหละจะเป็นคู่แท้ คู่บุญบารมีความรักดีๆ คนสุดท้ายครั้งสุดท้ายในชีวิตคุณ ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ จะเป็นความทรงจำที่ดีในชีวิตของคุณ นะ ตำราที่ปิดไว้หมายถึงเวลาสุดท้ายของชีวิต ความสุขที่ได้พบเจอเขาแล้ว แสงสว่างในความรักที่สุขสมหวัง ใครคนนี้จะเข้ามาเป็นความทรงจำที่แสนหวาน เป็นความทรงจำที่ดีที่สุด เหมือนกับนิยายรักเล่มนี้ที่คุณจะต้องจดจำไปตลอดชีวิต อ่ะเดี๋ยวแม่หมออ่านไพ่สรุปอีกใบหนึ่งนะ Two of Coins ปิดจบของคำทำนายผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง แม้คุณฟังคำทำนายไปแล้ว พลังงานของคนส่วนใหญ่ไม่แน่ใจเลย ว่าความรักที่มหัศจรรย์นี้จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณจริงๆหรือ นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ตอกย้ำว่าเชื่อมั่นเถิด หากใครโสดสนิท หากใครไม่สมหวังในความรักตลอดชีวิต ความรักที่ดีที่สุดที่แม่หมอทำนายไปจะเกิดขึ้นกับคุณ Infinity เนี่ยพันอยู่รอบตัวคุณเลย ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขจากผู้หญิงหรือผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคู่แท้ของคุณอย่างแท้จริง จะมามอบความอุดมสมบูรณ์ในรักและความมั่นคงมั่งคั่งในทรัพย์สินเงินทองให้คุณ คุณจะมีความสุขมากๆ โปรดเชื่อใจมั่นใจและรับพลังงานนี้ไป อย่าได้สับสนลังเลใจเลย คุณมีคุณค่ามากพอและคู่ควรกับของขวัญที่จักรวาลจะประทานให้คุณ อ่าแม่หมอขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปี คุณจะมีรักดีๆเข้ามาไหม The Lovers ตอบเลย มี ภายในสิ้นปี นะ ไม่ว่าคุณจะฟังคลิปนี้ปีไหนก็ตาม คุณจะมีความรัก คุณจะมีคู่รัก ใครสักคนจะเข้ามาเป็นไออุ่น เป็นความรักที่อบอุ่นหัวใจ เป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึก พึ่งพาพักพิงได้ โอ้ ความรักของไพ่ใบนี้อบอุ่นเหลือเกิน นะ เป็นพลังงานของใครคนหนึ่งที่คุณรอคอยเขาด้วยนะ เพราะนกเนี่ยหมายถึงการติดต่อสื่อสาร การได้พูดคุยกัน เป็นพลังงานของคนที่คุณรู้จักเขาแล้ว The Hierophant พลังงานของใครคนนี้ เป็นพลังงานของคู่แท้ ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เบื้องหลัง ไพ่สังฆราชหรือไพ่พระ คือพลังงานของคู่ที่มีอุปสรรคบททดสอบมาก หรือเจอกันตอนอายุมากแล้ว อายุเลขสี่ อายุเลขห้า หรือบางคนเลขหกก็ได้ ใครคนนี้ณสถานการณ์ตอนนี้เขาสืบส่องคุณหนักมาก เรียนรู้แอบดูคุณผ่านสื่อโซเชียล นกฮูกตาโตเลยนะ เขารู้จักคุณดีมากนะ มากกว่าที่คุณคิด มากกว่าที่คุณสื่อสารบอกเขาไป และเขาก็จะส่องคุณหนักมากๆในยามค่ำคืน พลังงานตอนนี้คุณกับเขานิ่งเงียบ ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารกัน แต่เป็นความรู้สึกที่ยังมีเยื่อใยยังคิดถึงกันและกันอยู่เสมอ Nine of Cups ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีคุณจะมีรักดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอน คนเนี้ยแทนที่เขาจะดีดกีตาร์นะ แต่เขาดีดหัวใจเป็นเสียงเพลงอันไพเราะ คุณจะได้หัวใจใครคนหนึ่งมาครอบครอง และเป็นพลังงานคู่แท้คู่บุญบารมี ความดีนำพาบุญสัมพันธ์นำมาซึ่งความรักที่เหมาะสมคู่ควร ซึ่งความรักที่มีบุญบารมีศีลเสมอกัน ความรักที่สุขสมหวัง ความรักที่ดีจากใครคนนี้ จะเข้ามามีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน จะมีคำพูดการกระทำให้คุณได้มั่นใจ ให้คุณได้มองเห็นได้ถึงความรักของเขา Eight of Pentacles เขาจะตั้งใจมากๆที่จะรักคุณ เขาจะมี take action เขาจะทำงานในความสัมพันธ์อย่างหนัก เพื่อให้ความรักสุขสมหวัง ภายในสิ้นปีนี้นะ คุณจะได้สละโสด คุณจะได้มีสถานภาพ คู่รักคู่แฟนกับใครคนหนึ่งที่เป็นคู่แท้ของคุณ King of Swords อ่าไพ่ส่องเกิดขึ้นอีกแล้ว คนคนนี้รู้จักคุณแล้ว อยู่ในชีวิตคุณแล้ว นะ เขาเนี่ยสืบส่องมองดูคุณมานานแล้วด้วยนะ แล้วก็มั่นใจขึ้นทุกวันเลยว่าคุณน่ะคือเนื้อคู่ของเขา เป็นคู่แท้กัน ยิ่งเขาส่องคุณเขายิ่งรักคุณคิดถึงคุณ สุดท้ายเนี่ยเขาไม่อาจที่จะส่องอยู่ในความนิ่งเงียบได้ จะติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุย หรือตัดสินใจได้แล้วว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างชัดเจน ใครคนนี้เป็นคนที่ซื่อตรงซื่อสัตย์รักเดียว เมื่อเขาตัดสินใจชัดเจนในความสัมพันธ์ ให้คุณเชื่อมั่นเชื่อใจได้เลย ว่าใครคนนี้จะไม่มีวันทำให้คุณเสียใจนะ และเขาเป็นคนที่ยึดมั่นในความรักเดียวใจเดียวมากๆ ความซื่อตรงซื่อสัตย์จงรักภักดี คือคุณสมบัติข้อแรกๆเลยที่เขาจะมีให้คุณ Two of Pentacles อ่า พลังงานคนนี้เป็นคนเก่าๆ คนที่คุณรู้จักแล้ว อาจเป็นแฟนเก่า คนคุยเก่า เพื่อนเก่าในอดีตที่รู้จักกันอีกครั้งด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไป กลายเป็นความรัก คุณกับเขามีดวงชะตาร่วมกันเป็นคู่กัน ไม่ว่าจะนิ่งเงียบห่างเหินห่างไกลกันนานเพียงใด การวนเวียนย้อนคืนจะกลับมา เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข แม้วันนี้คุณไม่มั่นใจนะ ว่าใครคนนี้จะกลับมาหรือเปล่า หรือใช่เขาหรือเปล่า เพราะคุณยืนขาเดียวเนี่ย ก็เสี่ยงที่จะล้มอ่ะ ไม่ได้มีความมั่นคง ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น แต่ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปี ความรักดีๆจากเขาจะชัดเจนขึ้น เขาจะเข้ามาเคลียร์ความรู้สึก เคลียร์ปมปัญหา หรือเคลียร์ความไม่ชัดเจนทุกกรณี ให้คุณได้รู้ทิศทางความรักความสัมพันธ์นะ ให้คุณได้เห็นว่าสถานภาพที่จะเกิดขึ้น คือคู่รักคู่แฟน หรือได้คบหากันอย่างจริงจัง Justice ในอดีตคุณไม่เคยได้รับความยุติธรรมจากเขา คุณทำงานในความสัมพันธ์มากกว่า หรือเขาเนี่ยทำนิสัยไม่ดีกับคุณ บางเคสบางกรณีเขาเห็นแก่ตัวเขาเอาเปรียบคุณ วันเนี้ยเขาผ่านกระบวนการการเติบโต การตื่นรู้ พลังงานของเขาดีมากๆ ก่อนสิ้นปีนี้เขาตัดสินใจชัดเจนแล้วว่าจะกลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณ หากเขาไม่เคยทำงานในความสัมพันธ์ เขาจะทำงานในความสัมพันธ์มากขึ้น หรือทำงานในความสัมพันธ์มากกว่าคุณ หากเขาเคยเอาเปรียบ เคยคดโกงในเรื่องเงิน เคยเห็นแก่ตัวนะ หรือเคยหลอกลวงคุณด้วยเรื่องราวใดก็ตาม เขาจะกลับมาสารภาพผิด สารภาพบาป พูดความจริง จะมาขอโทษ ขออโหสิกรรม และพลังงานจากวันที่เขากลับมานั้น จะมีแต่ความซื่อตรง ซื่อสัตย์ชัดเจน จะไม่มีสิ่งใดที่โกหกปิดบังคุณอีก เขาจะเป็นความรักที่ดี จะเป็นคู่ครองคู่แท้ที่ดี ที่จะให้แต่ความรักที่ยุติธรรมเท่าเทียมกับคุณ Nine of Cups พลังงานของใครคนนี้ บางเคสบางกรณีเป็นคนที่พบเจอกันในวันที่ยังรักกันไม่ได้ เขายังติดเรื่องคู่ครองเดิม หรือหมายถึงคุณยังติดเรื่องคู่ครองเดิมนะ แต่ภายในสิ้นปีนี้ทุกอย่างจะจบสิ้น เขาจะเคลียร์ทุกปมปัญหาได้ หรืออีกกรณีหนึ่งไม่เกี่ยวกับคู่ครองเดิม แต่ตัวเขายังไม่พร้อมอ่ะ ไม่พร้อมจริงๆที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์ก่อนหน้านั้น ตัวเขาอาจมีหนี้สินมาก หรือเพิ่งเริ่มลงทุนเริ่มเปลี่ยนงานใหม่ทำธุรกิจใหม่ เขาจำเป็นต้องทุ่มเทเวลาแรงกายแรงใจทั้งหมด ในเรื่องการสร้างตัวตนหรือการแก้ไขปัญหาของตัวเขา ยังไม่สามารถจะเป็นคนรักที่ดีของใครได้ในขณะเวลานั้น แต่เวลานี้ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้ว เขามีเวลามากพอ เขามีหัวใจที่เข้มแข็งหนักแน่นและชัดเจนมากพอแล้ว ที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของครอบครองคุณทั้งตัวและหัวใจ มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เบื้องหลัง คุณกับเขาเคยไปอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา ขอให้คุณกับเขาสมหวังในรักได้หากเป็นคู่กันอย่างแท้จริง เพราะคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันอย่างแท้จริง นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงได้ช่วยเหลือให้คุณทั้งสองคนมีใจที่หนักแน่นรอคอยกันได้จนถึงวันที่สุขสมหวังต่อกันภายในสิ้นปีนี้ King of Cups ใครคนนี้จะรักคุณมาก เขาจะมอบหัวใจให้คุณทั้งดวงเพียงผู้เดียว ความรักของเขามีแผนในอนาคตมากมาย เขาจริงจังนะ อยากที่จะก่อร่างสร้างครอบครัว อยากให้คุณเป็นคนที่เคียงข้างเขาไป ในทุกเหตุการณ์ในอนาคตที่เขาวางเอาไว้ มีพลังงานของคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติต่างภาษา ต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ เขาวางแผนจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณ มาหาคนที่รัก มาแสดงความรักที่ดี มาพูดถึงความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณ King of Wands เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณด้วยความรักความลุ่มหลงเสน่หา passion มาเต็ม คนเนี้ยนะเขาคลั่งไคล้คุณหนักมากเลยนะ คิดเรื่อง สิบแปด บวกกับคุณด้วย เป็นความรักที่สมบูรณ์มากๆนะ พลังงานของเขาดูสิไฟลุกเลย หลงคุณนะ รักคุณมาก มาด้วยความคึกคักคึกคะนองตีกลองมาเลยเชียวนะ ทั้งไพ่ราชาไม้และราชาถ้วยขึ้นมาติดกัน ความรักที่จริงใจและความรักที่จริงจัง ความรักที่มาพร้อมกับ passion อย่างมากมาย ใครคนนี้เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณ เป็นความรักดีๆให้คุณตั้งแต่วันนี้ จนถึงสิ้นปีนี้ คุณจะรับรู้ คุณจะมองเห็นได้อย่างชัดเจน ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Tranquility ความเงียบสงบ ขณะเวลานี้ที่คุณฟังคลิปนี้ คุณกับเขายังเงียบสงบต่อกัน ยังไม่มีการติดต่อสื่อสาร ยังไม่มี take action อะไรให้คุณได้มองเห็นและรับรู้ได้ แต่ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลง เขาจะมี take action แล้ว คุณมีความหวังได้นะ เทียนเล่มนี้ยังมีไฟส่องสว่าง หมายถึงความหวังนะ ในไพ่ใบนี้มีไพ่ของ The Star ซ้อนอยู่ นั่นแปลว่าพลังงานที่สมดุล เขาจะเข้ามาปรับความเข้าใจ เข้ามาปรับพลังงานความรักความสัมพันธ์นี้ให้เท่าเทียม จะหลุดออกจากสถานการณ์ความเงียบสงบต่อกัน Cleansing ทำความสะอาด หากมีประเด็นปัญหาในอดีต คุณกับเขาจะได้เคลียร์ใจกัน ทุกอย่างจะมีแต่ความเข้าใจ จะให้อภัยกันได้ คุณกับเขานะจะได้เริ่มต้นใหม่ด้วยพลังงานใหม่ๆ นะ จะเป็นความรักที่มีแต่ความชัดเจนต่อกัน ความรักที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากซึ่งพลังงานลบๆ หรือความผิดในอดีตจะไม่มีอีกแล้ว คนคนนี้เขาปัดกวาดเช็ดถูพลังงานของตัวเอง กลับมาด้วยความรักที่ดีเยี่ยมกับคุณ Longevity อายุยืนยาว หรือระยะยาวนานของชีวิต ใครคนนี้จะเข้ามาเป็นคู่ครองคู่แท้คนสุดท้ายในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะสมหวังกับเขาด้วยอายุเท่าไหร่ ใครคนนี้คือคู่ที่จะอยู่กับคุณจนวันสุดท้ายของชีวิต Desire ความต้องการหรือแรงปรารถนา ใครคนนี้กับคุณเป็นคู่แท้กันที่มีการอธิษฐาน หรือมีคำสัญญาร่วมกันมา อาจเป็นคำสัญญาในอดีตชาติหรือชาตินี้แหละที่ไปร้องขออธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความต้องการของคุณที่จะมีความรักแท้สุขสมหวังในรักได้ ความรักดีๆนี้จากใครคนนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอน ไม่เกินสิ้นปีนี้นะเขาจะปรากฏตัว คุณจะรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าความรักของคุณจะสุขสมปรารถนาแล้ว อ่ะแม่หมอขอเปิดไพ่ใบนี้ใบสุดท้าย แนบสอด โอ้ ดูไพ่ใบนี้ดวงตาเต็มไปหมด ใครคนนี้เขาส่องคุณมานานแล้วนะ เก็บข้อมูลมานานมากๆแล้วด้วยนะ ภายในสิ้นปีนี้แหละ ตั้งแต่วันนี้ไปเขาจะเริ่มมี take action เขากดดันมากๆ เขาเครียด เขาทุกข์และในสถานการณ์ที่นิ่งเงียบอยู่ตอนนี้นะ เป็นพลังงานของคนนี้แหละ ที่จะเข้ามาเป็นความรักดีๆ ให้กับคุณ อ่ะแม่หมอขอจบคำทำนายของไพ่กองที่สองวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ